ทุกคนจ๋าวันนี้ทำแพนเค้กดู สวยไหมอ่ะทำชิ้นเล็กอ่ะโอเคจ้ะทุกคนของหวานเราก็มีแพนเค้กนะเป็นของหวานหรือเป็นอาหารเช้าทุกคนอะไรก็ได้เนาะโอ้ส่วนทางนี้จ้ะวันนี้ เอ่อแฮมเบอร์เกอร์เราสวยมากทุกคนเราแบบว่าแก้แก้มือมันนั้นวันนี้เลยสวยจ้ะทุกคนจ้ะโอเคเดี๋ยวลงไปจ้า ใช่ ไปดูไปดูก่อน
Vad gulliga!
<laughs> แม่ก็คิดว่ามันจะได้อยู่เด้ล่ะ
มันน่ารักดี
ทุกคนยังไม่ได้บอกว่าทำอะไรเนาะก็จะทำ เอ่อแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีเพนแพนเค้กด้วยทุกคนจ้า มีแพนเค้กด้วย
ครับ
เนาะเดี๋ยวเราไปเอ่อจัดทำไอ้แฮมเบอร์เกอร์กันก่อนจ้า ทุกคนจ้า แฮมเบอร์เกอร์ไก่อีกแล้วเนาะก็
ครับ
สามหนุ่มอยู่บ้านจ้ะก็จัดสรรเมนูให้แบบ เอ่อ ให้เขาได้กินอิ่มๆมาจ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นน่องสะโพกไก่ทอดนะจ๊ะเออ
ว้าวสวยมาก
ปรุงปรุงรสแบบ <laughs> แบบคิดว่ามันเป็นแฮมเบอร์เกอร์อะทุกคน <laughs> ก็มีผักสดจ้าตรงนี้เนาะมีแต่มีแตงดองของแม่นี่แม่ชอบแตงดองผักแล้วก็แตงเนาะเฟรนช์ฟรายจ้าทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูทีหลัง
ครับ
<laughs> ตอนนี้ใส่อันนี้ก่อน ใส่ ซอสก่อน พรุ่งนี้น้อง น้องมีแข่งว่ะ
อืม
เขาขอยืมตัวให้ทุกคน ทีมเก่า เขาขอยืมตัวเนาะเขาเรียกว่ายืมตัว ไปช่วยเตะหน่อย
อ่า gamle lam.
ใช่ สอมิเกอะคาเดมี่
Jag förstår.
ถูกไหมเนี่ยแม่เอาเนี่ย
ถูกครับ เดี๋ยวทำให้ถูกก็ไม่เป็นไร <laughs> จะใส่อยู่แล้ว <laughs> นี่
อันนี้แม่ขอเนาะ
ครับ
แตงดองอ่ะแม่ชอบกินกับไอ้นี่ ใส่เยอะหน่อย
เฮ้ย
ต่อไปก็แตงจ้า
แตงวันเลย
แตงสดจ้า
<laughs> มันชินบุญล่ำเลย
แตงมันลูกใหญ่อะเนาะ
ครับ ลูกใหญ่ก็อร่อย คนละสามใช่ไหม
ไม่รู้แม่หั่นกี่อ่ะก็จะได้
จะได้ครับ พอดี
โอ้ดูไก่ทุกคน
No. เฮ้ยขนมปังอยู่ไหน มันหายไหม
แม่ต้องเลื่อนก่อน
มันหาย
มันต้องห่างกันนิดนึง ครับ
เอ่อ
Vi kan ta det sen.
เยอะนะ
Nej, vi kan ta det sen.
อ๋อโอเค
Jag ska ta
มีที่ว่างพอ มี
มันต้องมีที่ว่างส
อือหื
ิ
อ
ใส่อันนี้ก่อนไหมใส่ อ๋อ förstår jag förstårเลยแมทธิว
Ja.
ปาดผักอีพออีแม่ผักด้วยจ้ะ
Kommer vi spise opp mat?
อเล็กว่าจะกินไม่หมดเหรอลูก ถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแม่จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้ค่ะ
ถ้าพอมบอกโอ้โหกินไม่ได้มันบลมเลยไหม
มันเริ่มมันเริ่มถ้ากินไม่ได้มันก็คือกินไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหม
เราก็ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างงี้นะ อืม
งี้ใช่ไหมใส่ไหมใส่ไอ้นี่ไหม
ครับ
เอ dressing
Ketchup อันที่สิ่งอ่า
ไม่เอา
ไม่
แม่ก็มีความพยายามที่จะทำอาหารฝรั่งให้หนุ่มๆกินแบบ แม่บอกว่าอาหารของสวีดิชน่ะอเล็กกินไหมไม่ค่อยกิน ก็เลยไม่สรรหาจ้ะ ทุกคนมา โอ้โห เนาะอุ้ยลืมลืมใส่แม่ขอใส่นี่นิดนึง สามอัน ยังไม่ได้ล้างมือเลยแมทเอ้ย คือไอ้ที่ใหญ่นี่ไม่ใช่อะไรใหญ่ ไอ้ตรงนี้น้องเอาแน่นอน ของใครก็ไม่รู้แหละเอาอยู่ เอาอยู่แล้วแหละ อ้าวตัวนี้หลุดมาได้ไงนี่ เออช่างมันเนาะ
ครับ
ไอ้นี่
รู้
แป๊บนึงเดี๋ยว ทุกคนจ๋าวันนี้ทำแพนเค้กดู สวยไหมอ่ะทำชิ้นเล็กอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะ อันเล็กเนี่ยมันมีสี่ชิ้นเดี๋ยวก็จะแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกัน
อือหือ ครับ
กี่ชิ้นดิสามสี่ สามชิ้น
ครับ
ก็ หนึ่งสองสาม
สาม
หนึ่ง
สอง
สองอันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอู้ น่ารัก
นี่
น่ารัก
น่ารัก น่ารักอ่ะ นี่ แต่อันนี้แผ่นใหญ่นิดนึงไม่เป็นไร
ก็ลา
อ่า ทุกคนมี
สตรอเบอรี่กับองุ่น
เออ เออ มีสตรอเบอรี่กับองุ่นน่ะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ
อืม
ใช้มือนี่เลยนะ ไม่เป็นไรหรอก ขออนุญาตนะทุกคน ยังไงก็ใส่ไปเนาะ แม่ก็มีฝีมือแค่นี้แหละ ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น โอเคไหมอ่ะโอเคไหมเคียบ เคียบลูก
Ser det bra ut? ครับ
จับอยู่นั่นแหละนะ เดี๋ยวจะบอกว่าแม่สกปรกไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ได้คนละสามลูก
Jag hämtar tolv.
อืม อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่เนาะ
Exakt sådär.
Du,
เอาไปไหนอะ
vi ska, vi ska ta hamburgare.
น้ำผึ้งจ้า
Ska vi äta upp allt?
น้ำผึ้ง เออ แม่ทำได้เว้ย โอเคจะทุกคนของหวานเราก็มีแพนเค้กนะเป็นของหวานหรือเป็นอาหารเช้าทุกคนอะไรก็ได้เนาะอู้ส่วนทางนี้จ้ะ วันนี้ เอ่อแฮมเบอร์เกอร์เราสวยมากทุกคนเราแบบว่าแก้แก้มือวันนั้น วันนี้เลยสวยจ้ะทุกคนจ้ะ ลา
Jag
ลาลา
Jag vet inte om det var så här, men jag tror
อะไรก็ได้
ja. Hon är
วาง
Mm, mm. Jag måste ha lite utrymme att stänga ner. Men då blir vi ju väldigt sura. Kolla vad du håller på med istället.
ยกดีๆครับ ถูกครับวางอย่างนั้นเลย ถูกต้อง อืม ยะ
Han får en medalj, mamma, för friidrott.
อ๋อ
Vi får ikke, for de sier uh, ja, egentlig jeg skal vinne to også, mamma.
อืม
Men de sier ah, det er urettferdig for de som ikke vinner.
Nej, jag tror det var lite dum har lov till. Hvorfor du kan ha, du har konkurrens for det?
Så må vi få rose, mamma. Det var samme sak, mamma.
Ja.
Vi får noe, de får ikke. Vi får rose.
Mm.
De bare gir oss en medalje.
Ja, men du, men, men du må ha bäst där du ska få.
Jeg skulle få to.
Nej, jag, jag säger ikke dig. Jag säger att uh, uh, skolan er litt dum bestemme. Hvis du føler, føler har barn føler lei seg for jeg taper, slutt å ha konkurranse for alt.
Ja, exakt. Då ska man bara konkurrens.
Jeg sluta.
Det skulle ikke å følge med noe annet hvis noe annet vinner. Nei.
Jag vet.
Det, det, mamma, det är samma sak när, när children play football. They're not counting goals.
อืม อืม
Yeah, but kids know anyway know that, oh, it's B five three today.
ใช่
But they say, no, we're not counting them. What are you playing for?
มันต้องไง
You're playing for score.
อืม รู้อยู่ว่าไม่ไม่ชอบให้เด็กมีการแข่งขันแล้วจัดการแข่งขันเพื่อเพื่ออะไร แล้วเด็กคนหนึ่งอ่ะทำดีที่สุดแล้วได้เหรียญทองแต่ไม่ให้เหรียญคือแบบงี่เง่าอ่ะแม่ว่านะ
ครับ
เออ โอเคกะเว้าถึงโรงเรียนนิดนึงจ้ะทุกคนจ้านั่นละนั่นละทุกคนไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันจ้ะวันนี้มีเจ็ดชิ้น
En till mamma, jag tänkte något med
วัชกูด
Det här är mammas.
Okej.
Den med saltgurka.
ใช่ ของแม่มีเอ่อแตงดองครับ
หนักมากทุกคน Vart, vart, vart är brödet? Jaha, där.
วัชกูด
Usch.
กินเลยครับ
Fan biter han?
ทักทายกันวันจันทร์ทุกคนจ้าก็
Så.
อ่า เอ้ย
Fick bara kyckling. Ja.
ต้องกินไก่
Mm. Åh, vad god, vad god den var. Kyckling, mamma.
ต้องกินไก่ก่อนครับ ไก่มันโผล่ออกมาจากแฮมเบอร์เกอร์ครับ
Ja, det var jättegod mat.
อืม อืม
Herregud.
กินกินกิน ครับ
Jag tar lite av det här nu, mamma.
เอาครับเอา
Jag vill det här på min tallrik.
<laughs> ของข่อยสิกินซ้ำนี่จ้ะข่อยมีแพนเค้กน้ำพี่น้อง วันนี้เราทำแฮมเบอร์เกอร์ได้สวยมาก เราแก้มือจากวัน นั้นนะทุกคน
Ta så mycket du vill ha.
นี่
Jag ska ha.
แบ่งกันครับ ลูกแบ่งกันคนละครึ่งครับ
Ta bara.
Du ska ju ha.
Ja, men jag vill inte lägga på tallriken.
เขาใส่จานใช่ไหม
Jag äter nu.
เดี๋ยวเขาจะตักเอาช่างเขา โอ้ยเห็นแล้วก็เมื่อย <laughs> นั่ง นั่งพักก่อน เปิดระเบียงบ้านนะทุกคนได้ยินเสียงเด็กเล่นกันข้างนอก อืม ค่ำๆมาแบบว่าอากาศมันไม่ร้อนมากเด็กๆก็แบบเล่นกันข้างนอก
Alltså jag doppar ju fan alltid, jag doppar ju armen i pannkakan också. Vad är det som händer?
Kör du mamma?
อืม
Han doppar armen i, i, i honung
อืม
och så tar han gurka i.
อืม
Ingenting funkar för mig idag.
อืม อืม อร่อย
Jag ไม่รู้จะกินยังไงแม่ มันใหญ่
กัดกินไก่ก่อนครับ
มันใหญ่ไป
Kycklingen är för stor för bröd så därför går den isär. Jag ska inte visa nu mamma.
อืม
อืม อร่อย
กินทุกอย่างทุกคน กินทุกอย่าง
แค่คนซื้อกาแฟมั้ง
Jag också tack.
ขอบคุณครับ
Ja, mamma.
กระกระดาษมันต้องเอาเยอะหน่อยเพราะว่ามันใช้มือกินใช้ต้องเช็ดปากมันมีคงมีครีมเนี่ย
อืม
อืม
ถูกแล้วครับ
Den gick sönder.
Vad chipsen var jättegod mamma. Har, har du provat fritt? Var jättegod.
Hur gick din också sönder? Ah, mamma, jag måste spisa här först. Eller?
ใช่
Jag tror det är lättare.
ต้องกัดกินไก่ขอบๆก่อนครับ
Bara till mamma jättegod.
อืม ไก่อร่อย
Mm. Ja.
วันนี้แฮมเบอร์เกอร์อร่อยทุกคน
อือฮึ
อืม แฮมเบอร์เกอร์ของเราอร่อย ทำทุกครั้งก็สูตรไม่เหมือน กัน
Mamma, mamma, good we not take picture before and after. Of hamburger. Eller hur Mette?
อืม อืมกินเฟรนช์ฟรายกับซอสมันแซ่บ
เหรอ
อืม
Mamma, you think it look the same?
แล้วลองบอกไหม
หืม
ลองบอก
Look the same you do before?
No.
Ja.
<laughs>
อยากลองบอก ไหม
Alex Matti, tycker ni ser ut som ni gjorde innan?
ไม่เหมือนหรอกพ่อ
อืม
เละตุ้มเป๊ะ แล้วพรุ่งนี้มีแข่งกี่โมง
เออ หกโมงครึ่ง På kvällen.
หกโมงเย็นนี่นะ อืม
ทำไมเวลา dålig?
อืม
Den är ju inte dålig.
Jo.
Vi hinner ju äta allt. arton trettio är ju inte en dålig tid.
มีแข่งที่ไหนฮะ
Jag tror det var Sälja.
อืม
Jag vet inte ens vart Sälja ligger.
อืม แม่จะไปดูบ่
ไป
Jag จะไปบ่
พองก็พองก็ไป
Jag, jag bara spelat två matcher förut.
พองก็ไป
หกโมง
ครึ่ง
แต่หกโมงครึ่งแต่ว่า คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
อือฮึ
ไปได้
อืม
อืม เฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเนี่ย
Ja.
เองของแม่ใส่แตงดองยิ่งอร่อยอเล็ก
อืมดีมากเลย Det är lite synd om men det går bra.
อร่อยอ่ะทุกคน
อืม
Det var väldigt bra. Om jag ska ta en till så vill jag ha en liten. Man vill ha halva.
นะ
Jag kan ta halva.
Om jag ska ta en hel då?
Jag ska ha en hel.
Nej, jag ska ha.
Mamma, jag tar mamma. Eller du väntar med.
เอา จับให้ ใครจะเอาครึ่งพ่อเหรอ
ครับ Ooh. Barbecue.
อืม อือหือน่ากิน
อิลลี่บอ
อืม เล็กเอาหนึ่งเลยลูก
อเล็กเอา
โอ้โห เล็กเอาหนึ่งเลย
อเล็กกินคนเดียว
เออ ให้เขากินไปเถอะ
กินก่อนเดียว
อืม
Måste jag äta? Herregud.
กัดกินไก่ก่อน ลูก
Sa jag att du fick lägga kniven där?
กินไก่ก่อน อืม
Den där.
พ่อเอาครึ่ง
Sorry, boo.
But it, it's pretty much anyway, if you just take a half.
อืม ใช่
Ska du inte doppa? Du sa att du skulle göra det.
Jag har ju doppat pommes frites.
Ja, du har gjort det.
Det där är min pommes frites som ligger där.
Ja. Du har ju blandat det med ketchup. Stinky.
อ่ะกินกินกิน มาต่อแพนเค้กจ้าโอ้ยอันนี้เหลือหนึ่งหนึ่งชิ้นจ้าทุกคนจ้าแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นทุกคน
It's so beautiful.
Jag måste lite.
Jag måste ta lite sylt. Alex, sylt.
อย่าเพิ่งเอาซินนะไอ้มี honning อยู่นะลูกเนี่ยแม่ใส่ honning อยู่
Men det finns socker i.
เอาไปเอาไปแต่ว่าพูดถึงชิมก่อน
Ja, lite grann måste vara.
ให้ชิมก่อน
Vänta, ta lite.
เอาเลยพอปะปะ
Jag vill, jag vill lite jordgubbssylt också.
กินเลย
Ja, men jag vill ha lite.
Hon sa nyss att vi inte skulle göra det.
Jag vill blanda lite.
Men du får lyssna.
ชิมก่อน
Fick du bara två burgare? Jag fick tre. Jag fick tre. Fyra. Jag fick fyra. Vadå?
อืม
Okej.
Nej.
Du kunde ha skärt av dig.
Ja, men jag vill filma.
เอาเอาจะใส่ก็ใส่เท่านั้น
Kim. Mm.
Jag fick så ju alla bror. Jätteskönt.
มันได้ปะ
Mm.
มันได้ไหม
Mm, där är ju.
อืม
Där är ju.
กินอะไรอ่ะ
Sala.
เฮ้ย
Ja, jag har aldrig varit så här glad.
เอาก็ให้พ่อดิเขาจะเอาอยู่นะอืมกินไป
Det var gott, det var gott.
อืม
Mm.
กินได้อยู่อร่อยอยู่
Gates.
Han är väl världens rikaste. Eller är det Elon Musk kanske?
Ja, den är rikare.
Nej, Amazons grundare.
Amazons grundare. Mm, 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 mm.
Det vet gott mamma. Jag ska spara den till sist, mamma.
Ja, jättesvårt att...
Jag kommer hamna i matkoma.
Fast man känner att man åt en och en halv hamburgare innan. <laughs>
Magen har alltid plats för dessert.
Mm.
Ja.
Alltid.
Alltid.
Ikke jeg. <laughs> Nå blir det mätt.
Ja, samma här också mätt.
Ska man ta det äter man upp.
Ja, du är inte mätt, det vet vi.
มันแมทธิวมันเฉยรุนเนี่ย
Jag också. Nu inte den extra.
ใช่ ใช่
Det är så taskigt, bro, bro.
อะไรก็ไปแอบนอนห้องแม่มาน้ำลายยืดใส่หมอนแม่
Och in i håret och...
Och mm.
โอ้ยอิ่ม
Ja,อิ่ม
Jeg får ikke drepe den biten til. Det är så konstigt, mamma.
ฮะ
Det är så konstigt. Åh,
Åh,
im.
mamma, de var jättegoda.
Ma, så, eh, im.
Jag käkade upp bären. Jag orkar ju inte.
Va? Men här är det upp.
Nej, jag klarar inte av det. Ja, mätt.
ชอปเปอร์วะ
Hårolja.
Varför då? Du har ju, det räcker med dina i. Som hårolja till också.
Jag använder hårolja nu.
Ja.
โอเคจ้ะทุกคนอิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็แพนเค้กต่อ
Mm.
คนละสองสามชิ้นนะ
Mm.
อืม ทุกคนจ้า และจ้าก็เป็นวันหยุดของสามหนุ่มเนาะจ้ะทุกคนก็เฮ็ดหยังกินไปเรื่อยจ้ะ พอกันไหมในคลิปวิดีโอหน้าได้จ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า
Mamma, ska bye bye.
Bye bye.